อุ้ยคริสติน่าซาตา
เขาอยู่ริมดีกว่าให้คนให้ดารา
อยู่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 ตรงนี้ดีแล้วอยู่นี้ดีแล้วดีแล้ว
กล้องเยอะ
สวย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 
มาเดินเดินข้างหน้ามาค่ะ
เดินหน้าเดินหน้า
เราจะ take time กันผ่านนี้เอ
กอดเลยเหรอกอดชาวบ้านเลยเหรอ
เออมา
เอาเริ่มที่พี่เติ้ลแล้วกันนะ
โปรเจกต์นี้
ค่ะ Beauty and The Beat มาได้ยังไงคะ
จริงๆทำมา 4 ปีแล้วค่ะ
หมดเหรอ
โปรเจกต์เนี้ยเหมือนว่าก็ตัวโปรเจกต์ด้วยมันพัฒนาจากแรกเริ่มเลย คือตั้งแต่ทำตุ๊ดซี่ส์แอนด์เดอะเฟคจบพี่วันพี่เก้งก็เหมือนว่ามีไอเดียที่มานำเสนอเรานะคะ ก็คือเป็น big idea เนี้ยเกี่ยวกับการเล่นคอนเสิร์ตค่ะ แต่ว่าระหว่างทางมันก็มีแบบว่าเอ่อโควิดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยคือตอนนั้นเรายังไม่แน่ใจว่าคอนเสิร์ตมันจะมีได้หรือมีไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าตอนนี้ในเมื่อทุกอย่างมันเราก็จะเห็นว่าคอนเสิร์ตมันเต็มไปหมดเลยเราก็รู้สึกว่า big idea เนี้ยมันยังมีความน่าสนใจแล้วมันน่าจะสนุกถ้าทำเป็นหนังค่ะ
นักแสดงล่ะคะเรื่องยังไงครับ
เป็นเคมีเด็กยังไงฮะถึงได้เป็นเซตนี้มา
คือเหมือนบทบทบทที่เราเขียนนะคะเหมือนมันเขาเลือกนักแสดงจริงๆอะเหมือนทุกคนที่ปรากฏตัวตรงเนี้ยเขาเหมาะสมทุกอย่างในการเป็น cast ของ Beauty and the Beat ภาพยนตร์เรื่องนี้จะดึงศักยภาพทุกอย่างทั้งการแสดง การร้องเพลง การตอแหลในบางเรื่อง
โอ้
มาใช้ก็ คือเขาจะได้ทำทุกอย่างจริง ๆ ในภาพยนตร์เรื่องนี้มันท้าทายพวกเขามาก
อ่ะNuNew ก่อนเลยครับยังไงฮะการตัดสินใจร่วมโปรเจกต์นี้
โอ้ยดีใจมากเลยครับ อยากขอบคุณทางพี่เติ้ลแล้วก็ทาง GDH ด้วยครับ ที่แบบให้โอกาสนี้กับผม เพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยเป็นเอ่อภาพยนตร์เรื่องแรกที่ผมร่วมงานกับทาง GDH เลยครับ เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ได้ร่วมงานกับทางพี่ปิงปอง พี่ NuNew พี่ไอซ์ด้วย มันต้องสนุกมากเลย
มันต้อง challenge ตัวเองมากน้อยขนาดไหน NuNew กับบทนี้
challenge อยู่ครับเพราะว่าปกติผมก็ตามพี่ๆไม่ค่อยทันเท่าไหร่ แต่ว่าในอนาคตน่าจะซึมซับอะไรมาได้เยอะครับในอนาคตผมน่าจะเก่งขึ้น
กลัวความ comedy ไหมฮะ
ความ comedy จริงๆ หนัง comedy เล่นยากนะครับ แต่ถ้าอยู่กับพี่ๆไปให้คุ้นชินน่าจะแบบเคยชินขึ้นแล้วก็อาจจะเล่นน่าจะเล่นได้ดีขึ้นครับ
กังวลเอเนจีใครมากที่สุดคะ
อะไรนะ
กังวลเอเนจีใครอ่ะ
พี่ปิง
พี่ปิงปองเหรอ
ถึงต้องให้อยู่ห่าง
เปิดเพลงอะไรขนาดแล้วคุณพี่ก็เต้นไปสิ
เออเละๆเทๆไป
พี่ปอง
แล้วจะ
อยู่กับพี่ปิงปองแล้วต้องขำตลอดเวลาเลย แบบบางทีพี่ปิงปองส่งอะไรมา ก็รับได้บ้างรับไม่ได้บ้าง
รับไม่ได้ด้วย
ส่วนใหญ่ก็รับไม่ได้หมายถึงว่าตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่
น่ารักแล้วหนูนิวอยู่ของหนูนิวแบบผ่องใสแบบนั้นดีแล้วหนูนิวพยายามจะบอกว่าเดี๋ยวอยู่อยู่กันไปเดี๋ยวจะเป็นเอง ไม่ต้องตกต่ำลงมาอย่างพวกพี่
อยู่บนสวรรค์
อยู่บนนั้นฉันกลัวแล้วดีแล้ว
อ่ะคุณไอซ์คุณ IcePreechaya กัน
ค่ะ กลับมาเล่นภาพยนตร์ในรอบเป็นหลายปีเลย
ค่ะใช่ค่ะก็
ไอเดียนั่นนี่
ค่ะค่ะโอเคนะคะ
สวยว่ะ
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณ GDH ขอบคุณพี่เติ้ลแล้วก็ทีมงานทุกๆคนแล้วก็เป็นหนังเรื่องที่ 3 ของไอซ์กับ GDH นะคะ GDH ที่เป็นหนังเรื่องแรก แต่ว่าเออก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตั้งแต่ฟังพี่เติ้ลตั้งแต่แรกแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมาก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 คือตั้งแต่ไอแสดงเอ่อไม่ว่าจะภาพยนตร์หรือว่าละครหรือซีรีส์อะไรก็แล้วแต่คือไอรู้สึกว่าบทนี้น่าจะเป็นบทที่ท้าทายที่สุดสำหรับไอแล้วไอคิดว่ามันยากที่สุด ก็เลยก็เลยก็เลยเลือกที่กลับมาแล้วก็ดีใจมากที่ได้เล่น
ทางที่แบบเรื่องร้องเรื่องเต้นไอก็น่าไม่น่ามีปัญหาแล้วเหมือนกันนะ
ก็มันมีบางเรื่องที่ท้าทายมาก ๆ พอสมควรค่ะ ที่ที่ที่ไอจะต้องแบบว่าต่อสู้กับมันนิดนึง
อาทิเช่นอาทิเช่น
อาทิเช่น
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
บอกได้ปะเนี่ย
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
เมื่อกี้มีคนจะถามนะก็เกือบบอก
ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าอยากอยากอยากให้แฟนๆน้องไอซ์ส่งใจแบบส่งพลังใจให้เขามากเพราะว่าคือถ้าคุณได้เห็นในหนังคุณจะรู้เลยว่าเขาต้องทุ่มเทมากๆจริง ๆ ถึงรับบทนี้ได้ เขาก็ต้องแบบเนี่ยก็แบบเอาใจช่วยเขาอยู่ทุกวันว่าขอให้แบบไปถึงแบบอย่างที่เราต้องการ character ในตัวละคร
ไปถึงเลเวลนั้นให้ได้
ใช่ใช่
ชื่อ
ค่ะ
คนต่อมา
นี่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 
คริสติน่า
คริสติน่า
แซ่แต้เอาเลยค่ะ
อ๋อขอขอโทษด้วยนะคะ ต้องอาจจะต้องใช้ล่ามค่ะ
ล่ามโซ่
ถูกป๊อปคุ้มข้าง
การการร่วมงานกับพี่เติ้ลเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าคือจริงๆเราเคยเคยร่วมงานกับพี่เติ้ลแล้วเมื่อตอนไดอารี่ตุ๊ดซี่สมัยนานมาแล้ว แล้วก็พี่เติ้ลเขาก็เรื่องเนี้ยพี่เติ้ลเขาก็แบบเออลองมา cast ดูไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบอกบอกเลยว่าเวลาทำงานกับพี่เติ้ลอะเก่งทุกครั้งเลยแบบ
เก่ง
ไม่รู้ว่ามันมันรู้สึกเก่งเพราะเราสนิทกับเขาด้วยมั้งอะไรเงี้ยเวลาทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วพอพอลองแบบได้ได้ดูแบบว่าบทเราต้องทำอะไรบ้างคือยากมากแล้วก็เลยแบบเก่งมากแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุด
เอาเรื่องนี้ไม่ได้เล่นตัวเองเหรอ
ไม่ใช่เลย
ยังไงครับยังไงครับเรื่องนี้
แล้วมันเป็นยังไง
แตกต่างจากทางเข้ามา
อาจจะเป็นสาวไฮโซ
พลิกดินสู่ดาวหรืออะไร
หรือเปล่า
นี่นิวกลับมาร่วมงานกับเขาเวอร์ชันนี้เป็นไงบ้าง จากจากครั้งแรกที่ร่วมงานแล้วมาพอมาเป็นคริสติน่าแซ่แต้ในวันนี้แล้วมา
เออ
เก่งเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวมีแบบเวิร์กช็อปมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บทยากแล้วก็พลิกบทบาทพอสมควร
อันนี้เชื่อได้หมดเลยใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้เชื่อได้อันหลังเชื่อได้
มาใส่สวยไหมคะหรือว่าแบบเราแบบยังไงดี
คือมันประจักษ์อยู่ที่หน้าอยู่แล้วป่ะค่ะถ้าใส่สวย
หน้าใครคะ หน้าไอ
คนอาจจะคิดว่านินิวมาในนามของวิมานหนาม
ซึ่งโดนหนักกระแทกหน้า
คนละเรื่องนะคะ
คนละเรื่องนะคะ
อันนั้นอิงฟ้า
อันนี้บิวตี้
ขอโทษเรื่องนี้ด้วยคนอาจจะคิดว่าเอ้ยวิมานหนามใกล้จะออกแล้ว แต่ว่าไม่ใช่เรื่องนี้เป็นโปรเจกต์ถัดไป
ใช่ค่ะ Beauty and The Beat นะคะ
ใช่ค่ะ
มีความบ้างกับโปรเจกต์นี้เป็นยังไงคะได้ข่าวว่าผู้กำกับต้องมาอ้อนวอนขอร้องคุณเหรอคะ
เขาพูดว่ายังไงเขาพูดว่ายังไง
คือคนอาจจะคิดว่าเราเป็นนางเอกคู่บุญหรือเปล่า แต่ด้วยพื้นฐานเดิมอย่างที่เราบอกว่าเราอะลืมกำพืชไปแล้ว ว่าใครอะสร้างเรามา
อันนี้โค้งสุดท้ายแล้ว
ใช่เราก็เลยไปโลดแล่นไปทำงานกับพี่บอยถกลเกียรติไปทำงานกับพี่หน้องไปทำงานกับใครต่อใครจนวันนี้เนี่ยนะคะ
เราเฉิดฉายละ
เราเฉิดฉายจนเป็นนางเอกระดับประเทศแล้วจริงๆอะค่ะ
เขาต้องมาขอร้องเรา
จนพอวันนี้ก็คือเหมือนเขาคือเขาแค่ขอร้องแค่แบบมาจับไหล่อย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องพิจารณา แต่ว่าทีเนี้ยเขาลูดตัวลงมาที่ขา แล้วยื้อ
หรอ
หนูก็บอกว่า ใช่ให้ฉันตัดสินใจหน่อยได้ไหมล่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็รับค่ะเพราะเหมือนเหมือนจะสั่งความนิยม
ได้ค่ะว่ามีการไปแบบว่าทัวร์ไหว้พระขอพรให้ได้เล่นนะคะ
เอาเหรอ
ไปมู
ไม่เพราะว่าเราอะอยู่กับพี่เติ้ลมาเราเห็นอยู่แล้วว่าพี่เติ้ลน่ะเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการแบบเข้มเขี้ยวในการทำบทอ่ะเขาจะเออเข้มเขี้ยวแปลว่าอะไรเป็นชนิดพันธุ์งูมั้งชื่อพันธุ์ใหม่ข้าวเหนียวเหรอ คือเขาเขาตั้งใจทำบทอย่างเข้มข้นคือเราก็รู้สึกว่าเออเราเห็นถึงความตั้งใจนี้แล้วเราคิดว่าเขาตัดสินใจอะไรไม่ผิดพลาด แล้วเขาตัดสินใจอะไรมันเฉียบคม แล้วมันก็ได้คึกคักได้เป็นไวรัลกันอย่างที่ทุกคนได้เห็นมาก่อนผลงานหน้าๆนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ายังไงถ้าเขากำกับเราต้องเอาดวงอะไปผูกเพื่อให้เขาว่าเอาเราไปเล่นด้วยจ้าแล้ววันนี้ก็ดวงสำเร็จผลแล้วจ้า
สุดท้ายพี่เติ้ลพี่เติ้ลฝากจะได้ดูกันไหมปีนี้ปีหน้าหรือยังไง
ปีหน้าค่ะปีหน้าปีหน้าแต่ว่าอยากให้ติดตามกันจริงๆ เพราะว่าเนี่ยนี่คือ super cast คือคือ perfect cast ที่อยากได้เลยแล้วด้วยเรื่องด้วยอะไรก็ตาม ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้าตุ๊ดซี่ย์แอนด์เดอะเฟคพาคุณสนุกพาคุณมีความสุขเท่าไหร่ คูณไปเลยร้อยเท่าค่ะ พูดได้เพราะว่ายังไม่ทำอะไรเลย ไม่ไม่จริงๆ เพราะว่าเรื่องนี้จะพาคุณ beyond ไปทุกอย่างแล้วก็หวังว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขแบบมีความสุขมากๆ จริง ๆ ค่ะ ติดตามฝากติดตามในโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะ
อ่ะ insert ถ่ายรูปค่ะเดี๋ยวนุ้นนี่ต้องรีบลูก
ฟองฟองใส่ไว้แล้วเหมือนพี่สาวตัวเองมากรู้ตัว
เทเลอร์เทเลอร์สวิฟ
เทเลอร์สวิฟเพื่อนบอก
อ้าวไม่ใช่พี่สาวเขาเหรอ
วันนี้เพื่อนเหมือนอิงฟ้าเลย สวยมาก
ขออนุญาตนะคะทุกคนถอยหลังนิดนึง
นึกว่าขออนุญาตออกนะคะ
ขออนุญาตออก
นางงามลูกมองนางงามสี่ สามแล้วนะ มองนางงามเออ
ชุดตัดเองเนาะ
เขาทำมาแต่ประยุกต์นิดหน่อยค่ะ ตอนแรกเต็มตัวแต่อยากเซ็กซี่
เดี๋ยวขอกล้องนี้หน่อยนะคะทุกคนคะหนึ่งสองสาม
อุ้ยเซ็กซี่สตาร์แต่เลือกสวิตมาในบทเพลงพิวเปิด
สวิตช์ไฟอะ
ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะ
เออ
มีภาพดูว่าขันอีก.